เดี๋ยวจะมาบอก วิธีการล้างกองไซของปั๊ม H อันนี้ครับ ทานมาก่อน อันนี้เป็นปั๊ม H 6640นะครับ นะครับ นี่ กองไซมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้กองไซ นะครับ มันจะอยู่ตรงดาบปั๊มนะครับ ให้เราขันน็อตตัวนี้ออกก่อนแรกๆเลยนะครับ ที่ เราทำคารถก็ได้นะครับเราถอดแค่ตัวนี้ออกมา นี่ครับให้เป็นน็อตตัวนี้นะครับ ให้เราขันน็อตเบอร์24ออกก่อนนะครับ เราขันน็อตเบอร์24ออกใช่ไหมครับ พอขันออกปุ๊บ เรียบร้อยแล้ว เรามาขันน็อตหกเหลี่ยมออกนะครับสำหรับตระกูลปั๊ม6610นะครับกับ6640 7840 8340นะครับทำแบบเดียวกันนะครับ เอาขันน็อตหกเหลี่ยมออก4ตัวนะครับ พอขันน็อตหกเหลี่ยมออก4ตัวปุ๊บเราก็ถอดขึ้นนะครับ ปุ๊บ นี่ผมแกะไว้แล้วนะครับ อันนี้ผมแกะไว้แล้วปุ๊บ พอเราถอดออกมาอย่างนี้ปุ๊บเราก็เคาะมันออกมานะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บออกมานะครับ ตัวไหนออกก่อนตัวนั้นเข้าสุดท้ายนะครับตัวไหนออกสุดท้ายตัวนั้นเข้าก่อนนะ เคาะออกมาเลยนะครับแต่อันนี้ผมเคาะไว้เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีประกอบ ให้เลยนะครับเอาแบบจับมือเป็นเลยนะครับ จะมีกองไซตัวนี้ถ้ากองไซไอตัวนี้มันตันนะครับมันจะอยู่ในนี้แหละ มันจะอยู่ในกองไซตัวเนี้ย ถ้ากองไซไอตัวนี้ตันนะ ไม่ทำให้รถวูบ หนึ่งมีอาการเร่งสะดุด วูบวูบวาบวาบแบบรถเดินไม่เรียบ รถเดินไม่เรียบเร่งสะดุด รถกับรถแบบ กำลังไม่ค่อยสู้นะครับสตาร์ทติดยาก ก็ตัวนี้ก็เกี่ยวอยู่นิดนึงนิดนึงไม่เยอะ ประมาณ 5% แค่นั้นแหละ ผลของการที่ฝุ่นเยอะนี่ก็คือทำให้รถเร่งสะดุดเร่งอืดอาด แล้วก็กำลังก็ ไอ้รถดับง่ายพูดผิดรถจะดับง่ายนะครับถ้ากองใส่ตัวนี้มันตันนะครับผม มาสอนวิธีใส่นะครับ วิธีใส่นี่คือตัวแรกนะครับสปริงตัวนี้ใส่ด้านไหนก็ได้นะ นี่คือใส่ด้านไหนก็ได้เลยใส่ลงไปเลยนะครับปั๊บ ลงไปพอสปริงตัวแรกปุ๊บ ไอตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองเราต้องดูนะ เราต้องดูว่าไอฝั่งนี้มันยาวไหมไอฝั่งนี้มันยาวไอฝั่งนี้มันสั้น ฝั่งยาวที่มีรู อันนี้ฝั่งนี้มันสั้นฝั่งนี้จะไม่มีรูมันจะเป็นอ้วนๆฝั่งนี้มันจะมีบักสังเกตอยู่ ปึ๊บเราใส่กองไซเข้าไป เราสูบกองไซเข้าไปมันจะมีด้านของมันอยู่เราสูบกองไซเข้าไปอย่างเงี้ยครับ เนี่ยอันนี้ ที่ผมอธิบายว่าอันนี้มันเป็นด้านผอม ฝั่งนี้มันเป็นด้านผอมนะครับ ด้านผอมแล้วก็มันจะมีรูเจาะอยู่นะ เนี่ย รูไอ้สองตัวนี้ มันต้องหันมาอย่างนี้นะ มันต้องหันมาฝั่งไอ้เนี่ยฝั่งไอ้เนี่ยเห็นไหมรูน้ำมันเนี่ยเห็นไหม เนี่ยนี่ที่ว่าเป็นเดือยนะ ปึ๊บเราใส่เข้าไปมันต้องหันมาด้านเดียวกัน
ปิดแล้ว
ปึ๊บ โอเค EP ที่2นะครับหลังจากที่เราใส่กรองใส่เข้าไปแล้วใช่ไหม นะเราใส่กรองใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วปึ๊บ เราดูสปริงตัวนี้ด้วยสปริงตัวข้างล่างเนี่ย นี่ว่ามันอยู่แบบมันอยู่ท่าของมันไหม ถ้ามันไม่อยู่ท่าของมันเราต้องใส่ใหม่นะ มันจะอยู่ท่าของมันอย่างนี้เข้าใจไหม นี่มันจะอยู่ท่าของมันอย่างนี้เลยมันจะตั้งมันจะเป็นลายตั้งนะครับ ไป พอขั้นตอนต่อไปนะเราใส่ตัวนี้ ใส่ตัววาล์วนะวาล์วปั๊มนะ ไหม เอาตัวหกเหลี่ยมอะหกเหลี่ยมนะที่เป็นหกเหลี่ยมนะที่ขันหกเหลี่ยมนะเอาขึ้นบนนะ ขึ้นบนเราใส่ลงไปเลยปึ๊บ ใส่ลงไปมันจะเข้าล็อกของมันเลยปึ๊บ ใส่เข้าไปตัวนี้ มันก็จะเป็นอย่างนี้ นะ มันเป็นท่าของมันเลย ขั้นตอนแล้วก็ใส่สปริงตัวใหญ่ ไปปึ๊บ สปริงตัวใหญ่เข้าไปแล้วก็ปิดเลยนะครับ เพราะเราถอดกรองไซมาล้างนะครับถอดกรองไซมาล้างมาเป่าฝุ่นมา ขัดฝุ่นมา ล้างทำความสะอาดนะครับก็กดๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นสปริงเนาะ กดหน่อยแล้วขันให้แน่นเลยนะครับขันให้นี่ น็อตเบอร์24นี่ให้แน่นเลยนะครับแล้วเราก็เอาไปประกอบเข้าที่เดิมขันน็อตหกลงหกเหลี่ยมท้ายปงท้ายปั๊มนะครับ ขันเข้าที่เดิมครับก็สตาร์ททำงานได้เหมือนเดิมนะครับนี่คือสิ่งนี้คือ ข้อดีของการทำสิ่งนี้นะ ปั๊มเราจะทำอายุการใช้งานของปั๊มมันจะทนขึ้นเราใช้ได้นานขึ้นนะครับ หลายเหตุผลนะครับที่ว่า ฝุ่นเข้าปั๊มเวลาเราทำงานฝุ่นขี้ดินทรายขี้ดินที่เราไปทำงานฝุ่นละอองเผามงเผาไหม้ ที่เราจูดป่าจูดอะไรเงี้ย น้ำมันเรามันสกปรก ไอตัวนี้มันจะเป็นตัวกรองสิ่งสกปรกก่อนเข้าปั๊มนะ แล้วทีนี้ไอตัวนี้พอเวลาเรามันกรองน้ำมันสิ่งสกปรกไปเรื่อยๆแล้วไอทีนี้ มันจะตันเพราะว่าไอสิ่งสกปรกมันจะไปค้างอยู่กองเต็มเลย พอเต็มแล้วทีนี้น้ำมันมันจะไหลไม่สะดวกถ้าไม่รู้สตาร์ทติดยากดับง่ายเร่งสะดุดไม่ค่อยมีกำลังเดินไม่เรียบ ตัวนี้นะครับผมประมาณนี้แล้วก็คันเร่งเป็นคันเร่งลงช้าคันเร่งค้างเนี่ยเกี่ยวกับตัวนี้หมดเลยนะครับผม ครับอันนี้เดี๋ยวผมจะไปทำคลิปลง YouTube บอกอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าวิธีใส่เป็นแบบไหนแบบไหนนะครับ โอเคครับผม